พา Fc ขึ้นมาสเตอร์ Ep หนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับผม Fc ผมก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แสดงว่าขาดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม ผมก็ได้นัด Fc ไว้นะครับ มาเจอกันตอนตีห้าก็คือเปิดตาแรกของวัน และนี่ก็คือเกมแรกของผมด้วยนะครับ
Okay.
เปิดเกมมานะครับผมก็เจอตาแบงค์เลยนะครับ โอ้โหแม่งเอ้ย ใครวะ เรามาเข้าเรื่องเกมกันเลยดีกว่าครับผม หลังจากที่มี Fc คนหนึ่งนะครับ เขาจะมาจ้างผมดันแต้มนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันมีอะไรขัดข้องเล็กน้อยนะครับ เขาก็เลยบอกว่ามาแบกผมหน่อย เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้มาดูกันว่าเราจะแบกเขาได้หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รับประกันนะครับ ว่าผมจะแบกได้ เพราะผมเป็นสายแจกไม่ใช่สายแบก ล้อเล่นนะครับผม จังหวะที่ผมเห็นคนครับเปิดหัวไปร้อยกว่านะครับ อัดตัวเหลืองเตอะเรียบร้อยครับผม ดาวไปหนึ่งนะครับผม และนี่ก็คือเกมแรกของวันอาจจะมีเอ๋อหน่อยนะครับ ขนาดซ้ำศพยังซ้ำไม่โดนเลยครับ เห็นไหมครับ ยิงพื้นโชว์เฉยเลยนะครับผม ได้แล้วเราก็ได้มาหนึ่งคิวนะครับผม แบบชิวๆนะครับ จังหวะนี้ผมเห็นเพื่อนโดนลุมผมก็ยิงไปหนึ่งนัดเรียบร้อยครับ ดาวไปหนึ่งนะครับผม แล้วก็จังหวะนี้มีอีกตัวนึงก็ยิงไปอีกประมาณสามนัดแล้วก็ดาวไปอีกหนึ่งนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับ แน่นอนครับผม เป็นเกมที่เราต้องพา Fc ขึ้นมาสเตอร์ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นพยายามเล่น safe ผมจะไม่บู๊นะครับ แต่จังหวะนี้เหลียวเพนศัตรูยืนเอ๋อนะครับ หรือว่ายืนหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็อัดตัวไปเหลืองเตอะเรียบร้อยดาวไปหนึ่งครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับเพื่อนเราดาวเราก็ต้องตั้ง ice wall เพื่อไปชุบแล้วเหมือนเหลียวเห็นศัตรูนะครับ ผมก็เลือกที่จะชุบก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ได้เกิดนะ ถ้าเรามัวแต่ยิงนะครับ จังหวะนี้ผมก็เลยเปิดหัวไปเรียบร้อยครับ ดาวไปหนึ่งแล้วก็ตั้ง ice wall ชุบเพื่อนนะครับผม ซึ่งการเล่นเกมนะครับ ถ้าเกิดเราจะแบกนะ ถ้าเกิดสำหรับสายแบกนะครับ ชุบต้องมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายแบกสาย support นะครับ ถ้าเกิดเป็นสายบู๊ก็คือบู๊ไปเลยครับ อันนี้คือนิสัยผมนะครับ และจังหวะนี้เราก็ได้มาแล้วทั้งหมดแล้วห้า kill แล้ว แล้วจังหวะนี้เหมือนมีศัตรูตั้ง ice wall ไปก่อนหนึ่ง step นะครับ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับ ผมก็พยายามหานะครับ แต่จังหวะนี้เหมือนมันไหลหลังผมนะครับ ไอ้นี่สะกิดผิดคนแล้วนะครับผม จังหวะนี้ยิงลมโชว์ไปหนึ่ง step อัดโดดอัดตัวเรียบร้อยครับ ดาวไปหนึ่งนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น top สองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ ก็ไม่ได้ตึงแค่ดึงไก่ติดนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ผมเลือกที่จะกระโดดไปบนหัวตัวอะไรสักอย่างหนึ่งของเกมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้มันเรียกว่าตัวอะไร ผมก็ได้ทำการยิงฟรี e-sport นะครับ แล้วก็ยิงตัวแล้วก็ดาวไปหนึ่งนะครับ และผมอยากจะบอกนะครับว่าตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีที่สุดภายในเกมนี้นะครับ หมายถึงภายในด่านนี้นะครับผม เท่าที่ผมแบบดูมานะครับ ใครที่ขึ้นมาอยู่บนจุดนี้นะครับ โอกาสที่จะได้คิวค่อนข้างจะมากก็เหมือนผมในตานี้ ผมก็ได้ทำการยิงฟรีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าศัตรูมัวแต่ยิงกันอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะเป็นที่สูงนะครับ สามารถยิงหัวได้ง่าย แล้วก็มีที่กันบังเช่นหูของมันนะครับผม ผมก็อัดตัวเหลืองเตอะไปแล้วก็ดาวไปอีกหนึ่งนะครับแล้วผมก็เลือกที่จะเข้าวงนะครับ
เกมแม่งโคตร
แต่แนะนำนะครับถ้าเกิดขึ้นมาบนนี้นะครับ
ตรงที่
ผมต้องพกเครื่องดีดมาด้วยนะครับ
อีกที่
เพราะว่าเวลาลงมันจะได้ลงง่ายๆนะครับผม ผมก็มีเครื่องดีด ผมก็ได้ทำการดีดเข้าวงไปนะครับผม และนี่ก็คือ
ได้เลยวะ
step การยิงฟรีของผมนะ หรือว่าด่านนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่
เยอะเฮี้ย
อ่ามีนะครับผมก็เอาไปใช้ได้นะครับ หมายถึงเครื่องดีดนะครับ step นี้ครับผม เพราะว่าผมก็เห็นหลายๆคนเขาทำกันนะ ผมก็เลยมาทำตาม เพราะฉะนั้นมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้ได้เหลียวเหรียญศัตรูครับอยู่ด้านนอกผมก็ได้ scope แล้วก็อัดตัวเหลืองเตอะแล้วก็ down ไปหนึ่งนะครับแล้วผมก็ได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด kill แล้วนะครับผมเกินปุยมุ้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเกมนี้เราบวกเต็มแน่นอนนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่า Fc เราจะได้กี่ kill แล้วก็ได้กี่ damage นะครับเพราะว่า patch นี้นะครับค่อนข้างจะใช้ kill แล้วก็ damage เยอะ ลำดับเราอาจจะรักษาได้นะครับแล้วจังหวะนี้ก็เหลือประมาณ สามหนึ่ง นะครับก็คือตี้ผมสามคนแล้วจังหวะนี้ศัตรูเหลือคนเดียวครับ Fc เราก็กระโดดปาดหัวไปนะครับแต่ไม่โดนนะครับผมและเกมนี้เราก็ได้ Booyah มานะครับผมซึ่งเกมแรกแน่นอนผมผมบวกไปเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็ Fc เราครับบวกไปเจ็ดสิบสองนะครับก็ไม่แพ้ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูเกมที่สองกันเลยครับนี่ไหม Fc บวกไปทั้งหมด และตอนนี้นะครับผม Fc เราก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบแปดแต้มนะครับถึงจะขึ้น Master เพราะฉะนั้นเราก็ไปลุยเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับผมเราก็กดหัวใจไปก่อนหนึ่ง step นะครับ ไปกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับผมเกมที่สองก็มีบุคคลไร้นามนะครับมาเต้นใส่นะครับแต่ผมก็ไม่สนใจอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่อยากแบบ ทำให้เรากดดันอะไรประมาณนี้ไม่อยากหมั่นไส้มันตามล่ามันอะไรประมาณนี้แต่ผมก็เลยได้แต่กดสวัสดีไปหนึ่ง step นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็มาดูเกมที่สองกันเลยนะครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับผม จังหวะนี้ผมก็เลือกที่จะลงบ่อโคลนนะครับเพื่อไปหาปลานะครับล้อเล่นนะครับผมผมก็เห็นปืนสามมันก็ฟาร์มไปปกติครับแต่จังหวะนี้เหมือนมีศัตรูนะครับกำลังวิ่งมาชาร์จผมก็เลือกที่จะ อัดตัวเหลืองเตอะเลยนะครับผมเรียบร้อยครับ down ไปหนึ่งนะครับเข้าหัวเม็ดสุดท้ายนะครับผมแล้วผมก็ได้มาหนึ่ง kill นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้วิ่งประกบกับ Fc เรานะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกันนะครับถ้าเกิด Fc เราตายเดี๋ยว Fc เราไม่ได้ kill นะอันนี้ผมคิดไว้นะครับเพราะว่าผมอยากให้ Fc เราขึ้น Master นะครับเหลืออีกแค่ยี่สิบแปดแล้วผมก็ได้ทำการไปชุบเพื่อนนะครับซึ่งการชุบแต่ละครั้งทุกคนสังเกตนะครับผมจะตั้ง ice wall ตลอดเลยนะครับถ้าผมมีนะครับถ้าผมไม่มีผมก็ต้อง ดูซ้ายดูหน้าดูหลังนะครับผมและจังหวะนี้ผมก็ได้ไปล่า kill ต่อนะครับและจังหวะนี้นะครับผมก็ได้ มาเล่นขอบวงนะครับเพราะว่าเพื่อนเราได้ทำการตายไปสองคนแล้วจังหวะนี้ผมเหมือนเหลียวเห็นศัตรูด้านหน้านะครับผมก็เลือกที่จะ ตั้ง ice wall ไปก่อนหนึ่ง step นะครับศัตรูเหมือนจะเป็นงานกระโดดยิงลงคมกิบไปหนึ่ง step ตั้ง ice wall ไปก่อนหนึ่ง step นะครับศัตรูเหมือนจะเป็นงานนะผู้หญิงกล้ามทองก็จะกระโดดอัดตัวเหลืองเตอะ เรียบร้อยครับ down ไปหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงกล้ามทองนะครับผมมองผิดนะครับแล้วผมก็ฟาร์มของแล้วผมก็เลือกที่จะไปชุบเพื่อนนะครับผม แน่นอนผมเกมนี้ผมก็ทำการชุบไปหลายครั้งแล้วครับแต่ไม่ใช่ Fc แล้วนะน่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนผมนะครับ สองคนนะครับที่ผมชุบนะครับเพราะว่า Fc เราค่อนข้างจะเล่นดีนะครับผมผมสังเกตดู Fc เราก็เล่นดีนะครับแต่อาจจะไม่มีตี้หรือไม่มีเพื่อนก็ได้ถึงยังไม่ขึ้นหรือไม่มีเวลาอาจจะเป็นเด็กเรียนอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็มาดูกันเลยหลังจากนั้นผมก็ ชุบเพื่อนได้นะครับผมผมก็ไปล่า kill ต่อนะครับหลังจังหวะนี้ครับผมตั้ง ice wall ก่อน step เหมือนมีศัตรูด้านหน้าครับผมอัดตัวเหลืองเตอร์ไปศัตรูตั้ง ice wall ทันนะครับแล้วผมก็เลือกที่จะสกายเลอร์ไปนะครับผมแต่จังหวะนี้สกายเลอร์ไปแล้วนะครับผมก็อัดตัวเหลืองเตอร์ครับก็ down ไปหนึ่งนะครับแล้วเหมือนมีศัตรูหลอยขวานะครับผมก็เลือกที่จะตั้ง ice wall ก่อนนะครับผม เราก็ได้ kill มาอีกหนึ่ง kill นะครับแต่จังหวะนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เหลียวไปเห็นเพื่อนนะครับ เพื่อนเราก็ได้ down ไปสองนะครับ ผมก็เลือกที่จะเข้าวงหรือว่าเล่นขอบวงเหมือนเดิมนะครับ ตาม step ของผมนะครับ ถ้าผมแบกผมชอบจะเล่นประมาณนี้นะครับผม ผมจะไม่เล่นกลางวงนะถ้าเกิดคนเยอะนะครับ ถ้าเกิดคนน้อยผมถึงจะเข้าวงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็มาดูกันนะครับ ว่าผมจะเข้าวงยังไงนะครับผม แน่นอนครับผมเทคนิคการเข้าวงของผมก็เหมือนเดิมเลยครับผม ใช้เครื่องดีดเหมือนเดิมนะครับ ผมซึ่งเกมนี้นะครับผมก็ได้อ่าได้เครื่องดีดมาหนึ่งอันนะครับ
อีขวย ฮิวซะแป๊บเดียวอีก
แต่จังหวะนี้เหมือนมีศัตรูยิงผมผมก็ตั้ง ice wall ก่อนหนึ่ง step แล้วก็พันยาก่อนเข้าวงนะครับผมต่อให้อยู่นอกหมอกผมก็ตั้ง ice wall นะครับเพราะว่าเผื่อมีศัตรูที่เล่นนอกหมอกเหมือนกันกับเรานะครับ นี่ก็คือวิธีของเอ็มบูนะครับและจังหวะนี้ผมก็เลือกที่จะดีดเข้าไปในวงนะครับผมหลังจากที่ผมดีดเข้ามาในวงนะครับ ผมก็รู้สึกว่าอันนี้ผมเจอคนดังหรือเปล่านะครับ เอ็ม ที หลวงพี่นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ ทุกคนโปรดดูชื่อหรือว่าอ่านชื่อศัตรูที่ยิงผมด้วยนะครับ เพราะว่าจังหวะนี้ผมเหมือนเห็นคนด้านหน้านะครับ ผมก็เลือกที่จะยิงนะครับ แต่ยิงไม่โดนครับติดเหลี่ยมเสานะครับ ผมผมก็เลยอัดตัวเหลืองเตอะไปนะครับ ก็ down ไปนะครับ แล้วเหมือนมีศัตรูครับผมก็เลยตั้ง ice wall ก่อนหนึ่ง step นะครับผมจังหวะนี้ผมโดนหน้าหลังเลยนะครับ ผมก็เหมือนจะล้นนะครับ ผมผมก็เลยตั้ง ice wall ปิดตัวเองเลยนะครับผมและจังหวะนี้นะครับ ผมผมก็วิ่งกระโดดยิงอัดตัวเหลืองเตอะไม่ตายนะครับ ผมก็เออไปหนึ่ง step นะครับตั้ง ice wall ไปแบบมั่วๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้มาหนึ่ง kill นะครับผมซึ่งเกมนี้ผมก็ได้มาสี่ kill แล้วนะผมก็เลือกที่พันยาก่อน และตอนนี้ ice wall ผมหมดผมก็ต้องหาที่กันบังนะครับผม เพราะฉะนั้นผมขอพันยาก่อนครับแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอาจจะงงนะครับทำไมคลิปนี้นานจัง มันเป็นคลิปแรกของผมนะครับที่นานที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนจับตาดูให้ดีนะครับ หลังจากที่ผมสกายเลอร์ไปนะครับศัตรูโคตรคมเลยนะยิงหัวผมเฉยเลยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ผมไม่มีเกราะหรือเปล่านะครับยิงตัวนะครับผมและก็นี่นี่ครับผม เอ็ม พี หลวงพี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่จังหวะนี้เหลือตัวแบกคนสุดท้ายนะก็คือ Fc ของเรานั่นเองครับผม ซึ่ง Fc เราก็ได้มาทั้งหมดแปด kill แล้วนะครับ แน่นอนครับผมเกมนี้ยังไงก็ขึ้นครับ เพราะว่าขาดแค่ ยี่สิบแปด แต้มนะครับผม และก็จังหวะนี้เหลือศัตรูอยู่แค่ ห้า คนนะครับ ถ้าไม่รวมเราก็เหลือ สี่ คนนะครับ น่าจะเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เรามาดู step Fc เราเลยดีกว่าครับผม และจังหวะนี้มีคนลอยนะครับ เราก็ตั้ง ice wall แล้วก็ใช้กองไฟไปหนึ่ง step นะครับ เหมือนมีศัตรูเข้ามาถมจังหวะนี้ยังไงผมยิงลมคมกริบไปหนึ่ง step ตั้ง ice wall ไปก่อนหนึ่ง step นะครับจังหวะนี้อัดตัวเหลืองเตอะแต่ไม่ตายนะครับผม จังหวะนี้วิ่งจุกไปก่อนนะครับ ติด ice wall นะครับผม ออกไปด้านนอกก็ยังเจอตัวอยู่จังหวะนี้วิ่งเข้าบ้านไปก่อนนะครับผม อัดตัวเหลืองเตอะไม่ down down ไปหนึ่งนะครับผม จังหวะนี้ยังไงครับผม Fc เราจะไหวหรือจะร่วงครับ จังหวะนี้สุดท้ายนะครับ Fc เราก็ตายไปนะครับ และแล้วนะครับเกมนี้เราก็ได้ที่สองแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนครับผม Fc เราได้ kill เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม ตอนนี้ Fc เราก็ได้ทำการขึ้น Master เป็นอันที่เรียบร้อย สรุปแล้วครับผม ภารกิจพา Fc ขึ้น Master ก็สำเร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จังหวะนี้ผมก็ได้มาทั้งหมดสี่ kill นะครับ Fc เราก็ได้มาทั้งหมดแปด kill นะครับผม ขาดอีก ยี่สิบแปด แต้มแน่นอนครับผม ยังไงก็ขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับผม Fc เราก็ได้ทำการขึ้น Master ก่อน re-rank วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่วาซาน